สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซครับพาท่านผู้ชม มาอัปเดตนะครับเจ้าช้างศึกครับ ไปดูกระบะถึงไหนแล้วไปดูกัน ใกล้จะเสร็จหรือยัง นะ นี่ไล่เชื่อม ข้างในเขาก็เชื่อมให้เต็มนะครับข้างในฝาข้างเชื่อมเต็มหมดเลย ไม่มีหมกเม็ดครับ ตอนนี้กำลังทำตัวปิด ท้าย มาดูฝาท้าย นะครับ ชอบมากเลย คันขาวเอาไปทำนะสวยมากไม่ต้องโป๊นะครับสวยมากเลย แต่จะต้องให้เขาโป๊ตรงนี้ นิดนึง เพราะว่าน้ำมันไหลออกมามันจะแดง ให้เขาโป๊ ตรงแถบล่างตอนนี้จะเป็นเหล็กที่เขาแบบว่าเอาไว้ให้ รถแบ็คโฮครับดัน ใหญ่มากดูเทียบกับช่าง ยืนนี่ คันนี้สูงใหญ่ครับ สมแล้วที่เป็นยางก้าวนะครับตัวนี้ ไม่ต้องเสริมแหนบอะไรมากมายเลย เอาหมวกข้างบนออกก็สวยแล้วครับ ดูทรงครับ ใหญ่บึกบึนมากครับ ผมจะเอาไปเปลี่ยนเป็นกระทะมีเนียม เอ้ยไม่ใช่เป็นกระทะ เรเดียน นะครับ คอยดูเลยกระทะเรเดียนโคตรจ้าบ ถ้าเรเดียนที่บ้านมี6ลูกพอดี ช่างร้อยใช้โชคหลังขึ้นเห็นป่ะนี่ โชคหลัง
โอ้ใช่หรอ
ฮะ
ใช่หรอ
บ่มีหมองใส่สิโชคอยู่ไหนอ่ะก็ใส่
โชคที่หนารถ
อันนี้คือบ่ใส่อันนี้มันไม่ค้างมันคือบ่ใส่เห็นแน่ใส่เห็นแน่เพราะมันได้โชว์ได้ไหม
ใส่หนารถ ไม่ใช่หรอก
มีช่องใส่อยู่แม่นติ ช่างร้อยใส่โชคให้ครับมีคานเดิมมันอยู่ใส่โชค โอ้งานเชื่อมนี่
เสียบเสียบเนี่ยเนาะ
ผู้ใดกับย่องอีหลี
เสียบเสียบเนี่ยเลี้ยวอยู่
ยุลานสีจนว่าพี่ไปทำรถมาจากที่ไหนเนี่ย
แต่รถคันนี้เป็นเครื่องเนี่ยเครื่อง เนี่ย
บอเสียเอาไว้จะใส่เองขั้น
เครื่องเนี่ย นี่มาเพียงว่าสร้าง
เออเอามันก็สูงครับแต่ว่าทางไร มันสูงน้ำแหนบหรือมันสูงน้ำหยังน้ำหล่อมันเลย ถ้าเป็นรถล้อน้อยกับสูงก็เราเนี่ย
บ้าน เครื่องแอบมันกำลังขาย
เจ
ผมเปลี่ยนไม่ได้เลย เอา
ไหน
มันลึงมันหรอ
อ๋อ
เขา
เรียนบุตร ทั้งตุ๊กตา มันสึกเด้
เนี่ยมันหู้ลึงหรอเปลี่ยนพูดกับไปก็ดี
มันลืมมาแล้ว ช่างร้อยได้กล่าวไว้ บ่เฮ็ดกับขายให้ซะว่าคันนี้แม่มันเคียงไหม คันบ่เฮ็ดกับขายให้ซะ มันเคียง นาเดียดำข้อเกษตรเนาะ นาเดียดเราดำข้อเกษตรสนุก คนจะยอมรับเลยงานเชื่อมนะ สวยจริงๆ เนี่ย ที่จริงไอ้กลมๆเนี่ยไม่ต้องเชื่อมงานมันนี่เลย <laughs> แล้วเล่นแบบโอ้สุดยอดเลยเรา ไอ้เราฝีมือเลย
ฟ้าขอบฟ้าขาง
เอ้ยสุดยอดสุดยอด ทำได้ดีมากเลยทำได้ดีทุกจุด ขึ้นตาสั่งเนี่ยไม่ต้องสืบนักขนาด นัก เอาลองเขาลองอะไรพวกเหล็กห้อยเชื่อมเนี่ยไปสั่งเบื้องเนี่ยว่าเป็นหน่อยๆได้เนี่ย ที่เชื่อมไม่เยอะๆเนี่ย5 มิลนะครับเนี่ยแผ่นพื้น5 มิล ยิ่งใหญ่อลังการมากครับคันนี้ ช่างร้อยอย่าลืมใส่โชคเลยนะช่างร้อย
เนี่ยใส่อะไรใส่ให้ แต่แข็งดีครับ
ฮะ
แต่ ลุยดีครับ
ว้ายนี่ละตัวตึงเลยเหรอนี่ตัวตึงสารคามเลย
แต่ลุยดีครับจะ เรียบร้อยแล้วเรียบนี้
ตัวตึงเลยครับคันนี้ ช่างร้อยเขาก็ทำดีมากเลยพวกสันฝาท้ายพวกเนี้ย ก็ถ้าอู่ไหนที่เขา เห็นว่ามันสำคัญก็เอาไปทำให้ลูกค้าได้นะครับไอ อย่างหูจับนอกในอย่างเงี้ย มันก็ดีนะ เพราะเวลา ยันฝาท้ายรถหนักๆเนี่ย ถ้าเป็นหูข้างเดียว มันจะทำให้แบะขึ้นอย่างนี้นะครับสลักมันอะ ถ้ามีคุมอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไร นอกจากฝาน็อตฝาจะระเบิดออกเลย ถ้ามันหนักจริงๆแต่ถ้าเป็นพวกที่ไม่มีข้างนอกมันก็อาจจะทำให้มันแบะ แต่ผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นหรอกไม่มีใครไปยกหนักขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวให้ดูข้างหลังทรงใหญ่มากใหญ่จริงคันนี้ ใหญ่สูง แถว ชัยภูมิโคราช นะครับแถวจันทร์แถวระยองนะครับโอ้โหเขาชอบเลยครับทรงนี้โคราชอย่างเงี้ย เขาชอบรถทรงสูงนะ รถคันใหญ่ๆความกว้าง2 เมตร 28นะครับ ความยาว4 เมตร ฝาข้าง55ระแนง3 ไม้ครับโอ้โหใหญ่อลังการมากครับ ใหญ่มากใหญ่มากคันนี้ใหญ่มากจริงๆใหญ่มาก ดูเสา หลังสูงมากครับ อย่างนี้แหละบึกบึน ทำเสร็จปุ๊บต้องรีบเอาทำสีเลยอ่ะไม่งั้นโดนหาฝน แดงหมดแหละ อันนี้ฝนสาดเข้ามา แดงทุกคันเลยนะฝนสาดเข้ามา ฝาโครงฝาข้างแดงหมดครับ วันนั้นฝนสาดเข้ามาอย่างเงี้ย แดงหมดเลยเสียหายหมดเลย นี่ตัวท่อนเชสซีตัวท้ายเนี่ยที่เอาออกผมก็ต้องเอากลับบ้านด้วยครับตัวนี้ ท่อนนี้ ง่วงนอน จะให้เขาถอดหมวกนะครับหมวก ออกแล้วก็บันไดออก ไม่แน่ปีกล้อหน้าเนี่ยผมจะต้องเปลี่ยนเป็นปีกเล็กนะครับ เพราะว่าปีกล้อมันกว้างจริงเดี๋ยวไปดูข้างหน้า เนี่ยปีกตัวเนี้ยผมจะต้องเปลี่ยนเป็นปีกเล็ก มันกว้างเกิน มันไม่สวยอ่ะดูดิ มันล้นออกไปเยอะ ล้นจากล้อออกมาเยอะมากเลยจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นปีกเล็ก ผมจะซื้อมาเปลี่ยน ของใหม่มันมีขายอยู่ครับปีกล้อ โอ้ดูทรงแล้วใหญ่มากคันนี้ผมชอบเลยนะ เป็นเครื่อง195ด้วย อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมมันสูง มันหนุน ล้อเขาหนุนขึ้นเอาระดับน้ำเนี่ย ดูดิ นี่เขาหนุนล้อขึ้นอ่ะ พื้นมันเอียงใช่ไหม เขาก็เลยหนุนล้อขึ้นให้มันได้ระดับน้ำ ก็ว่า ส่วนรถเทรลเลอร์2คันนี้ก็ คันนั้นก็ได้คิวเข้าเลื่อนช่วงล้อคันนี้ก็ต่อกระบะเรียบร้อยแล้วครับ เหลือปูพื้น ดูอีกคันหนึ่งก็ได้คิวแล้วได้คิว เข้าเลื่อนช่วงแล้วครับนี่ เดี๋ยวเขาจะเลื่อนให้ละ เลื่อนช่วงปุ๊บก็ขอเบิกตังค์หน่อยเด้อ <laughs> เจ้าของรถ บอกให้เขาเลื่อนช่วงให้เลยครับคันนี้ ล็อกกี้เสร็จเขาก็จะทำให้เลยนะครับล็อกกี้ก็อีกประมาณ3 วัน 3-4 วันนะครับ อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับทุกคนจงโชคดีครับ